ภาษามลายูจะเรียกว่า ลือเม็ง ภาษาไทยจะเรียกว่า หอก อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆชมหอกหรือว่าลือเม็งนะครับ เรามาดูในส่วนของมาตอลือเม็งหรือใบหอกก่อนนะครับ มาตอลือเม็งหรือใบหอกมีหลายแบบมากนะครับ มีทั้งแบบโพแบบยาว แต่ที่ผมจะมาให้เพื่อนๆชมในวันนี้ คือแบบยาวนะครับ ซึ่งใบนี้มีลักษณะพิเศษตรงที่ว่ากลางใบจะมีรอยแตกนะครับ รอยแตกดังกล่าวนะครับ เป็นรอยแตกที่ตั้งใจทำขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่มีความหายากนะครับ เรามาดูรายละเอียดชัดๆอีกทีนะครับ นี่คือลักษณะของใบนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ในสายตาคนทั่วไปอาจจะเป็นหอกที่เสียหรือเปล่า แต่ที่จริงแล้วถ้าสมมติว่าเราศึกษาลึกๆเกี่ยวกับหอกนะครับ หอกเล่มนี้มีความสวยงามแล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมอยู่ครับ อันนี้คือทั้งเล่มครับผม ตอนที่ถอดด้ามนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มนะ อาจจะไม่ได้สวยมาก แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเล่มที่ผมชอบ แล้วก็เก็บสะสมไว้นะครับ ผมก็เลยหาโอกาสเวลาว่างๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะ ซึ่งใครสนใจอยากจะดูของโบราณ ก็สามารถที่จะนะครับ ติดตามช่องผมได้นะครับ ผมก็จะมาโชว์หรือว่ามาให้เพื่อนๆได้ชม แล้วก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม เท่าที่ผมมีนะครับ อันนี้ในส่วนของฝักนะครับ ฝักก็จะประมาณนี้ ซึ่งมีเถาวัลย์ผูกอยู่นะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาใส่เพื่ออะไรนะครับผม มีวัตถุประสงค์อะไรนะฮะ แต่ก็ถือว่าสวยงาม ในส่วนของปลายฝักนะครับ ก็ผมดูเท่าที่ผมดู ผมคาดว่าน่าจะเป็นงาช้างนะครับ เป็นงาช้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังไม่สามารถจะการันตีได้ 100% นะฮะ ว่ามันคืองาช้างหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่งาช้างเท่าที่ผมดูผมคิดว่าถ้าไม่งาช้างก็เป็นเขี้ยววาฬนะครับ แต่ใจผมก็คิดว่าน่าจะเป็นงาช้างนะครับ เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเล่มที่ผมชอบ แล้วก็อยากจะสะสมไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูแล้วก็ได้ศึกษานะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาให้เพื่อนๆได้ชมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ หรือว่าใครมีของโบราณ กริชโบราณ หอกโบราณอยากจะขาย ก็สามารถที่จะติดต่อมาทางเพจผมได้เลยนะครับ หรือว่าข้อความส่วนตัวผมได้เลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ